สวัสดีครับ ก็กลับมากับเกม FIFA Mobile 22 นะครับ หรือ 2002 นะครับผมก็คือจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเซิร์ฟ Japan ครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการเข้าอีเวนต์ แต่ละอีเวนต์นะครับผมในการที่ว่า จะได้ตัวนักเตะที่เป็นเทพๆนะครับ หรือตัวนักเตะเกรดสูงๆหน่อยนะครับผมครับก็คือว่าโดยที่เรา ไม่ต้องไปเติมเงินนะครับ ก็สามารถได้ตัวที่ตัวเด็ดๆตัวฟรีๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวผม อย่างมายกตัวอย่างที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น นักเตะที่ผมได้มาฟรีๆทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นผมเป็นสายฟรีนะครับ ผมไม่ได้เติมเลยนะครับ ผมก็ จะไปดูกันครับว่าอีเวนต์ตัวไหนบ้างครับที่สามารถเก็บได้ แล้วก็ เซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างจะแจกเยอะนะครับ แล้วก็แจกหนัก จะเยอะกว่าทาง global นะครับ global นี่จะค่อนข้างจะ เคี่ยวหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวก็อาจจะได้น้อยกว่านะครับผมแต่ถ้าเซิร์ฟ Japan นะครับก็คือจะให้ได้เยอะมากเลยครับผม ก็ไปดูกันครับอธิบายตั้งแต่ ทำยังไงครับผมก็คือว่า อย่างแรกก็คือเราไปดูตัว รูปนาฬิกานะครับ ฟ้าผ่าเลยครับผมตัว เนี่ยครับ1ชั่วโมง14นาทีนะครับก็คือพยายามเข้า ให้ตรงเวลานะครับผมตรงนี้ก็จะมี กดไปดูมุมซ้ายนะครับ ครับผมก็ยังไงเพื่อนๆพี่ๆดูให้คลิปให้จบนะครับ เพื่อจะได้รู้กันด้วยนะครับผมว่า ตัวนักเตะดีๆมาจากตรงจุดไหนบ้างนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับผม ของ ตามเวลาที่ทางเวลาของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ ว่าง่ายคือเป็นช่วงเช้าของเรานะครับผมก็จะเช็ค ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะเวลาอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ผมก็ จำได้ผมก็เข้ามาจำไม่ได้ ผมก็อาจจะลืมไปลักษณะนั้น ก็ตรงนี้ผมเช็คไปช่วงกลางวันนะครับ ก็จำไว้แค่เช้ากลางวันเย็นก็พอครับผมว่าหรือข้ามอะไรเงี้ยไม่เกินนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปดูได้ครับ ตรงนี้จะเป็นเช็คเพื่อเก็บ รูปฟ้าผ่านะครับ มันจะมีรูปเก็บ ค่าฟังฟ้าผ่าตัวนี้ครับ ตัวบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งแต่7โมงนะครับ ตอนเช้าก็จะมีได้ ด้านขวานะครับ ก็จะได้เป็น TP นะครับผมคูณ1 คูณ 10,000 คูณ 75,000นะครับ คูณ 300,000ครับ แล้วก็ ตัวกลางนี่ครับ ก็คลิกเข้าไปดูครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นการ์ดม่วงนะครับ แล้วก็การ์ดสวยๆนะครับ ตั้งแต่ค่าพลัง99 ถึง 101 นะครับผม ตรงนี้ก็จะได้มา 2 ตัวผู้เล่นตัวนี้ นะครับ แล้วก็ได้กุญแจ แล้วก็ได้ FIFA Mobile ตัว coin นะครับ คูณแสนนะครับผม ตรงนี้ก็พยายามเก็บ ทุกวันนะครับ ก็จะได้ตัวเพิ่มมา ตรงนี้ก็จะเป็นได้นักเตะครับ ส่วนเวลานี้ก็คือได้นักเตะเหมือนกัน ก็คือจะแล้วแต่ว่าทางเราจะสุ่มได้ตัวไหน ตัวผู้เล่นคนไหนนะครับผม ตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงครับผม ก็ไปดู ตัวถัดไปครับ อีเวนต์ถัดไปนะครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะมีโฆษณาตรงนี้เยอะหน่อยครับผม เราก็ต้องคอยกดปิดครับผม ส่วนเมนูที่2ข้ามมาเลยครับ เราไปดูที่ Event TOTY 22 นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟ Original นะครับ Original ก็คือจะมาช้ากว่า Japan หน่อยนะครับผม ก็เราคลิกเข้าไปเลยครับเข้าไปดูเลยนะครับผม ตรงเมนู ตรง Event นะครับ Event ของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะมีตามนี้เลยครับ ไล่ตามนี้ครับ เป็น TOTY นะครับ แล้วก็มี UEFA Champions League นะครับผมตัวที่2นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูทีละตัวครับ แล้วก็อันที่3นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็น คลิกไปดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ นะครับ เก็บค่าเก็บอะไรต่างๆนะครับผม ก็คือเหมือนจะเหมือนของลักษณะเหมือนของตัว โกบอลนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปดู TOTY ตัวแรกครับ ตรงนี้ก็เก็บ ตัวผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูครับ ตัวผู้เล่นที่ตัว ที่เราสามารถเก็บได้นะครับ ตรงนี้เราต้องเก็บ ให้หมดนะครับผม เดี๋ยวกดคลิกเข้าไปครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์นะครับที่ซ่อนอยู่นะครับในตัวนี้ ค่อนข้างจะ เมนูเขาค่อนข้างจะลึกครับผม อีเวนต์ตัวนี้มันก็ต้องมีนักเตะของ TOTY อยู่ในทีมผู้เล่น1คนนะครับ ถึงจะเข้าร่วมได้ครับ ตรงนี้ผมไม่ได้กดเพราะผมยังไม่มีนะครับผม ก็เลยกากบาทไว้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเข้าไม่ได้ นะครับ ตัวต่อไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ อันนี้ผมก็มีตัวผู้เล่นอยู่แล้วครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้ตอนนี้ยังปิดอยู่ครับผมยังไม่เปิดนะครับ เล่นวันละรอบนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการซื้อขายนักเตะนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ยังไม่เปิดครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญ เซิร์ฟญี่ปุ่นก็ อาจจะอ่านไม่ออกครับ แต่ผมก็ใช้ Google Translate นะครับผม ใช้ในการแปลเอานะครับผม เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะค่อนข้างจะ เดี๋ยวก็คุ้นเองครับผม เพราะว่า มันก็จะคล้ายๆกับตัว FIFA ของตัว Global นะครับผม เพราะว่าผมก็เล่นอยู่2เซิร์ฟเลยนะฮะ ทั้ง Global ทั้ง Japan แต่ Japan ผมจะไปที่ว่าเลเวลสูงกว่านะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นเขาจะให้แจกเยอะกว่า นะครับผม มาดูตรงนี้ครับที่ผมจะบอกนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีเวนต์ครับที่เราเก็บ ที่จะหาง่ายๆนะครับ คือเก็บเข้าไปครับ เก็บให้หมด ตรงนี้ครับ มันจะมีซ่อนที่ว่านักเตะอยู่นะครับ ตรงนี้ตรงคลิก TOTY นี่ครับ ตรงเมนูที่2นะครับ ตรงนี้ ก็จะดูตรงนี้ครับ พยายามเก็บให้เยอะนะครับเก็บ พยายามเก็บอีเวนต์นะครับ ก็จะมีให้พวกนี่ครับ TOTY เป็นตาของตัวนี้นะครับ เก็บได้เยอะเราก็สามารถไปกด สามารถกดแลกได้เลยครับผม ตัวนี้ค่าพลัง อันนี้ครับ 60 เห็นไหมครับ 60 นี่ก็สามารถกดใช้ได้แล้วครับ ของผมมี 96 นะครับ มันก็ค่าพลังก็คือ 114 ขึ้นไปนะครับผม 114 อัพหมดเลย ต่ำลงมาก็มีครับ ตามเนี่ยครับ อ๋อส่วนมากจะเป็น114หมดเลยครับตัวนี้ก็ใช้สามารถกดได้เลยครับ ทีมก็จะได้มา1ตัวแน่นอนครับผมตรงนี้ เพราะว่าของ Japan นี่ค่อนข้างจะจัดหนักครับผมให้เยอะมากครับผมตัวนี้ก็ อันนี้ก็เป็น240ครับถ้าใครอยากได้ของกลุ่มนักเตะตัวนี้นะครับผมก็คือ114 111ถึง114เลยครับผม ตรงนี้ผมมีอยู่96ครับก็ตัวนี้จะใช้อยู่240ก็คือต้องพยายามเก็บอีเวนต์ให้หมดนะครับผม ก็จะได้มาเองสะสมไปเรื่อยๆครับผม ตรงจุดฟรีอีกจุดนึงนะครับที่สำคัญมากครับเดี๋ยวผมนึกก่อนครับจำไม่ได้เดี๋ยวสักครู่ครับ จุดฟรีอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะได้ตัวนักเตะที่ดีๆนะครับผมก็ ไปที่ กดตรงตะกร้านี่เลยครับผม กดตะกร้านะครับก็จะมีเมนูนี้ครับไล่มาเลยครับ ก็ จะเป็นเมนูเนี่ยครับเมนูแรกเนี่ยครับเราดูตรง สังเกตตรงเมนูนะครับเมนู ที่ว่า มันจะไม่มีตัวเลขหรือ ค่าที่เก็บมาเลยนะครับผมค่าหมายถึงค่าตัว F point อะไรพวกนี้ครับ มันจะไม่มีครับเรากดค่อยๆกดดูครับ นี่ครับอย่างตัวนี้ครับเห็นไหมครับที่ผมกดไป3ตัวนะครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นสายฟรีหมดเลยครับผม จะได้การ์ดทองนะครับการ์ดที่ค่อนข้างจะการ์ดใหญ่เลยนะครับผมดูนะครับจะเห็น1 2 3 4ทั้งหมดนี่คือฟรีหมดเลยครับอันนี้คือฟรีตัวที่5ครับเดี๋ยวเราเพิ่งอันนี้เพิ่งจะโชว์มานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยครับ อันนี้คือฟรีมาได้มาเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ตัวธรรมดานะครับผมเป็น ST เป็นทองแดงธรรมดาครับก็ดูตามการ์ดนะครับเพราะเขาจะมีสูงสุดตัวนี้ก็จะเป็น ทองแดงเอ้ยไม่ใช่เป็นสีแดงนะครับการ์ดแดงนะครับ การ์ดแดงการ์ดทองการ์ดเงินการ์ด บอลทองแดงนะครับตัวนี้ก็จะลดหลั่งกันไปครับผมตามที่เขาให้มานะครับ ตรงจุดนี้คือฟรีหมดเลยนะครับผม เข้ามาตรง ตะกร้านะครับแล้วเข้ามาดูนะครับผมก็จะได้ตัวที่ว่าค่าพลังค่อนข้างเยอะหมดเลยครับ ตัวไปดูครับ มันก็จะมี อยู่ประมาณ 2-3 จุดนะครับที่ผมไล่เก็บมาแล้วครับ ไปดูเมนูที่2ครับตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับตรงนี้เราก็ต้องทำเก็บอีเวนต์มาครับตรงนี้ก็จะให้ตัวนักเตะที่ค่อนข้างจะค่าพลังที่เยอะนะครับผม ใช้แค่10นะครับผมใช้เหรียญแค่10เป็นเหรียญตัวนี้ครับผม TOTY นะครับก็ต้องทำอีเวนต์มาครับแล้วก็เก็บมาใช้กันครับมาใช้แลก เนี่ยผมสังเกตครับผมใช้แลกไป2ตัวแล้วครับได้มา2ตัวครับ ก็รู้สึกจะได้ตัวอะไรผมจำไม่ได้ได้ โมนาต้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจตัวนี้นะครับ ก็ถ้าทำอีเวนต์มาแล้วก็มาแลกตรงจุดนี้ได้ครับเพราะว่าค่าพลังจะได้ค่อนข้างสูงนะครับ114 up นะครับผม110ถึง114 up นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่แจกตัวนักเตะค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวไปดู ถัดไปนะครับถัดมาครับถัดมาเป็น UCL ครับ UCL ตัวนี้ก็ ฟรีอีกเช่นกันครับตัวนี้ก็ใช้เหรียญ ตรงนี้ที่เครื่องหมาย ถูกนะครับผมตัวนี้ผมก็แลกไปแล้ว แล้วก็มีตรงค่านี่ครับ104ถึง110นะครับตรงนี้ก็สามารถแลกได้อีก1จุดใช้50เองครับผม ก็ตอนนี้ผมมีอยู่93นะครับตรงนี้ ก็สามารถแลกเพิ่มได้แต่ผมยังเก็บขอเก็บไว้ก่อนครับ ตรงนี้ผมก็อยากได้เมสซี่นะครับเมสซี่ยังไม่ได้ตัวนี้ครับเมสซี่ค่าพลัง110นะครับผมอันนี้ไม่ใช่เมสซี่นะครับไม่ใช่ อันนี้ก็มีเนี่ยครับผมได้ตัวนี้มาครับเนี่ยครับโมรันต้าครับ นะครับก็จะมีตามนี้เลยครับก็จะมีตามโชว์นะครับผมค่าพลังสูงสุดที่110นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สามารถแลกได้เลยครับผม ก็จะ <coughs> แจกค่อนข้างเยอะกว่า ของตัวโกบอลนะครับผมของ ฟีฟ่าโกบอลนะครับตรงนี้ ก็เป็น อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ New Generation นะครับตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นอีกสักหนึ่งจุดถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้ต้องเติมเอานะครับผม New Generation ตรงนี้ต้องเติมครับ ตัวถัดมาครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้อีกฟรีครับฟรีอีก2จุดครับผม ฟรี3จุดเลยครับเนี่ยครับ70 93นะครับนี่ก็ฟรีด้วยครับกดครับ ก่อนที่จะหมดเวลาครับผมเข้ามาเจอพอดีครับผมเกือบหมดเวลาแล้วครับกดเข้าไปเลยครับตรงนี้ก็เป็นฟรีครับ เนี่ยครับ เรากดกันให้ดูแล้วครับวิธีได้ตัวแบบเทพๆเนี่ยครับนี่ก็ RB ได้มาครับได้ฟรีๆมา เอาไปอัพนักเตะได้ครับอันนี้คือสูงสุด เป็นการ์ดม่วงนะครับผมการ์ดม่วง อันนี้คือสูงสุดที่93นะครับของเมสซี่นะครับผม อันนี้คือฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็พี่ๆลองเข้ามาดูกันนะครับผม เนี่ยครับนักเตะแต่ละตัว ก็ดูตามเวลาครับเราสามารถเก็บไปเรื่อยๆได้ครับ ที่เหลือก็เติมครับ F ทั้งอะไรนี้ไม่จำเป็นเลยครับผมตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ ถ้าเงินเราเยอะเราก็สามารถสุ่มได้เหมือนกันแต่ว่าค่าพลังอยู่ที่104นะครับตรงนี้ไม่จำเป็นครับผม เพราะฟรีก็ให้เยอะอยู่แล้วครับผมเหรียญก็เก็บไว้อัพนักเตะก็ดีกว่าครับผม เนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเยอะเลยครับ TOTY ตรงนี้นะครับเข้ามาดูได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มของตัว เหรียญเหมือนกันครับเหรียญที่เก็บทำอีเวนต์มานะครับตรงนี้ก็จะตามนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกนักเตะตำนานนะครับผมสามารถแลกได้เหมือนกันครับผมก็ต้องเก็บตามอีเวนต์เก็บให้ครบนะครับผมตรงนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ได้มีเป็นศูนย์นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดครับ ตัวนี้ก็เป็นการแลกต่างๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการเติมครับ เนี่ยครับ จะเป็นการเติมทั้งหมดเลยนะครับผม ลองมาไล่ยังหาดูครับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ซ่อนของ Japan เลยครับผม ของเซิร์ฟ Japan เลยครับซ่อน ถ้าใครไม่เข้ามาดูก็ไม่รู้นะครับ กดไม่อาจจะได้นักเตะที่ ได้ที่นักเตะที่ไม่สูงเท่าไหร่ค่าพลังไม่สูงนะครับผม ที่ของผมนี่ก็จะได้ค่าพลังสูงๆมาจากตรงส่วนนี้ซะเยอะนะครับ แล้วก็ไปสุ่มเอาจากการใช้อีเวนต์นะครับผมเหรียญเอา นะครับของผม Japan ก็อยู่ที่ OVR อยู่ที่ 108 นะครับ 140 แต่ถ้าเป็น Global ผมจะอยู่ที่90 กว่านะครับ 96 ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ